เวลาจะบิณฑบาตตอนเช้าๆนะก็นึกถึงผู้หญิงท้องแก่ทุกที นึกถึงโยมแม่ที่อุ้มท้อง ไม่ใช่เฉพาะแม่ของพระแต่แม่ทุกแม่ในโลก ไม่ว่าโยมจะท้องด้วยเหตุผลอะไร ท้องด้วยสถานการณ์ไหนเต็มใจท้องหรือไม่เต็มใจท้อง แต่เราเชื่อว่า คนที่อุ้มท้องก็คงจะเข้าใจดี ว่าถ้าหากว่าเราจะต้องดูแลอีกหนึ่งชีวิตที่จะต้องออกมาเดินข้างนอกและเขาก็ไม่รู้อิโนอิเนอะไรที่จะต้องถูกนำออกไปอย่างไม่มีชีวิตคือการทำแท้งทิ้งไป หลายคนที่แม่บอกว่าพยายามเอาออกซะลูกเอาออกซะลูกลูกหลายคนที่บอกว่าแม่ ก็วันที่แม่ท้องโดยที่ไม่พร้อมที่จะมีหนูแต่แม่ก็คลอดหนูออกมาแล้วแม่ก็เลี้ยงหนู วันนี้ถ้าหากว่าสิ่งที่หนูทำไปแล้วมันพลาดไป แล้วถ้าหากว่าหนูตัดสินใจที่จะเอาเขาไว้ และตัดสินใจที่จะเดินไปต่อพร้อมกับคนที่หนูจะให้ออกมาเดินข้างนอกก็คือเด็กในท้องหนู แม่อย่าบังคับให้ลูกต้องเป็นฆาตกร ถือว่าเป็นความคิดที่ดีถือว่าเป็นคำพูดที่เหมาะสม อะไรที่เราทำไว้สุดท้ายทุกคนก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันทุกคนผู้หญิงหลายคนที่รู้สึกจมปลักอยู่กับความคิดเดิมๆว่าฉันไม่ได้มีลูกเพราะฉันเต็มใจที่จะมีฉันจำใจที่จะมีเพราะมันออกมาด้วยเหตุผลที่มันไม่ใช่เหตุผลที่ควรจะต้องมีแต่ขอให้นึกเถอะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเราด้วย เขาเกิดมา ด้วยเหตุปัจจัย ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลกันไป ดังนั้นถ้าหากว่าความคิดของคนที่จะต้องดูแลอีกหนึ่งชีวิตที่จะเกิดมาแล้วมีคนอื่นมาเป่าหูและปั่นหัวให้เรารู้สึกว่าไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องเลี้ยงไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะต้องดู ก็คงจะต้องมาปรับที่ใจของเราให้เข้มแข็งถ้าใจเราแข็งไม่พอเด็กคนนี้ ก็จะออกมาเดินโลกข้างนอกอย่างไม่มั่นคง และวันนี้ถ้าหากว่าหลายคนที่คงเคยได้ยินวลีหนึ่งที่มักจะพูดกันว่าแม่จ๋าถึงวันนี้ลูกจะไม่ได้เป็นลูกที่ดีที่สุดของแม่ แต่วันหน้าลูกจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูกที่อยู่ในท้อง นับว่าเป็นความคิดที่ดีอะไรที่พลาดไปแล้วก็พลาดไปอย่าเอาคนที่ไม่รู้อิโนอิเน่ด้วยต้องมารับผิดชอบอะไรบางอย่างขอบใจผู้หญิงหลายคน ที่คุณพร้อมจะให้กำเนิด ลูกที่เกิดมาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ธรรมะของพระพุทธเจ้าพร้อมที่จะไปต่อ และได้ศึกษาธรรมะและสอนให้เขารู้ธรรมะ และถ้าวันหนึ่ง เราได้เติบโตมาด้วยความภาคภูมิใจและวันหนึ่งเมื่อเหตุการณ์ทุกข์ใจมันผ่านพ้นไปเหมือนกับการที่เรากำลังฝ่าพายุไปคนที่ท้องอย่างที่ไม่มีผู้ชายบางคนมาใยดีและเขาทิ้งไปในวาระในเวลาที่เราต้องการเขานั่นคือพายุที่ลูกใหญ่ที่สุดที่ผู้ชายอย่างเราเราไม่สามารถจะสัมผัสได้ ถึงความคิดและความรู้สึกของผู้หญิงในช่วงเวลานั้นแต่เชื่อว่าพายุเมื่อมันผ่านไปเมื่อเราพ้นพายุไปได้ เราจะรู้สึกว่าท้องฟ้ามันสวยงามหลายคนที่ท้องด้วยเหตุผลที่ไม่ได้อยากให้เขาเกิดแต่เมื่อเขาเกิดมาเขากลับเป็นที่พึ่งของเราได้และเป็นที่พึ่งได้อย่างดี ขอบใจทุกคนที่ให้กำเนิดเขา อย่างเข้มแข็ง เข้มแข็งจากแม่ และนำความเข้มแข็งลงไปสู่ลูก ขอขอบใจและเป็นกำลังใจธรรมะพร้อมจะพาคุณและลูกในท้องเดินไปต่อศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้า แล้วไปต่อบนเส้นทางสายธรรมเพื่อที่จะไม่พลาดอะไรอีกตลอดชีวิต ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ